นะครับเดี๋ยวไม่รวยนะรวยอ้าวไปเลยเดี๋ยวไปลบล,ะละใต้ต้นไม้เลยครับอ่า บุญหนึ่งร้อได้ของดีจันแฟ้นะครับอ่าธุาธุครับกำบุได้นะครับหยอดตู้เลยครับหยอดตู้เลยครับ จูจูอ่าหนึ่งร้อยได้ของดีไปเห็นแล้วไม่ตังที่เรากดน้ำครับทบุญหนึ่งร้อยบาทได้ของดีไปนะครับได้ของดีไปนะครับสาิุต่อเงินต่อทอ หนึงร้อยบาทได้ร like ับนะครับได้ของดีเลยครับได้ของดีทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับรับแจกไปแบบดี เครับทบุน่อได้ของดีอยาตีะครัทำบุญหนึร้อยได้ของดีจากอาจารย์แปะนะครับีีน้โยมยังุบุะินนะครับต่อกนนี้นบุญได้นะครับแมีไปแจที่แน้อแกเื่อแกันนี้อันนี้ซองลเท่าไหร่ซองเท่าไหร่

Yeah, exactly. ใจครับส้องใจะดีเลิกเลิกดีเทวามาโกนเลิกนามยาดีเทวามาโกนเลี้ยสบายก็มานมมืออ์นาบิดานะครับการขอสิกจากพระขอบอยจากเทวดาอุรัสติทุกคนก็จะเป็นองค์พระปฏิวะอัติมาพระนารายณ์ขัดตัมาพระองค์ Ha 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 japa me sarvaha maha he he ha maha suki he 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 huma jaya soheva jala jala jika me yak akha กถานมัสสวนะกาโลอัญญภคันตาบอกผู้นําประเดิมบรรลุนี้สังฆะผู้ประกอบบรรพตอธิปัตย์ขอเทพีวางปก

วองพรผู้ดีเจ้าพระคำมันเจ้าประสองพเจ้าราประหมาบราภูดิดามาราภูบาจันท์เวดาทับงหดาตังรรดาสไระจาปัญญาบระาธรรมบิดาบรรเจ้าปัญญาบรรดาเจ้าปุโรหิตบรรเจ้าปุโรหิตบรราเจ้าปุ่รหิตานไรเจดีย์บุญาบรรดาธรรมานินยากอยาญกแม่์ยาญกโญยานกเทียแม่ยาาเทืนแม่นลูกจนแม่นาลูการแม่นาลูกนินเจ้มา มาเก่งๆได้สิทธิ์ปฏิบัตินี้มาทําองค์ด้วยเออนํามาทํารวย ไปอไรออกไปหายไปออไปแต่สงที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลเดินเก่าอธิษฐานเอาละโยมราบราปัฒนาจบเกิดเื่อแก่เดินเก่า